โอ้สวัสดีเพื่อนขับรถกลับมาบ้านเนาะ ก็เลยจอด คาแป๊บหนึ่ง นี่ผักบุ้งจ้ะ ผักบุ้งฝรั่งงอกแล้วจ้ะนี่เห็นบ่ อุ้ยกำลังงอกอะ <laughs> แต่ยังบ่แก่ดีนี่ ศึกษาก่อนได้อจ้ะเด้อใคร มันก็กินได้จ้ะกินได้ แต่ว่า คนบางคนเพื่อนๆก็แพ้นะคะนี่ แหม อื้อหือ บ่มีนะ บ่มีมีดมาตัดเด้เนี่ย เสียดายเนาะ อุ้ยมาอีกอาทิตย์สองอาทิตย์มันงอกงามนะเนี่ยเนี่ย นี่จ้ะผักบุ้งฝรั่งออกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่เดี๋ยวไปเอาลูกยาวๆ นี่ค่ะ อุ้ยอันนี้ผัก เห็นบ่ค่ะ อือหือ อือหือ อือหืออือหือ หักดังโปรโปรเลย นี่ เอาอันที่ยาวๆแล้วโอ้ยมา มันนี่พามาเก็บหน่อไม้เอ้ยไม่ใช่หน่อไม้ <laughs> ผักบุ้งฝรั่ง งามด้วยล่ะ กำลังออกดินี่ นี่ มันก็กินได้อยู่นะแต่ว่ามันยัง มันยังนั่นอยู่ นี่ค่ะ เนี่ย เก็บสันๆนี่ไปแกงเนาะค่ะแกงส้ม ใส่ปลาทูน่า อื้อหือ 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 นี่ เดี๋ยว ลงไปเอาตรงนี้ก่อน เก็บยากมันชันจ้ะ นี่ เว้ย อื้อหือ ถ้าไปได้มีดมานี่คือสิดีเนาะนี่ อู้ยอดอ่อนๆเลยจ้ะ กำลังแซ่บนี่ อ่ะวางไว้ตรงนี้ ขออภัย เบียนหัวหน่อยหนึ่ง อุ้ยตัวนี้ใหญ่คัน เก็บยากแต่มันชัน ทุลักทุเลเลยเห็นบ่นู่น ยาวเป็น เดี๋ยวจะเอาไอ้ตัวนี้โอ้ยตำแย นั่นข่อยโดนตำแยตอดแล้วบัดนี้ ตรงนั้นเอาบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวปิดคลิปจะลงไปเก็บนู่นยาวไปนะ โอเคจ้าเพื่อน เก็บผักบุ้ง ฝรั่งไหนล่ะ กองนางตรงไหนล่ะแบบนี้ โอ้ยโอ้ย ก็จะได้ตัวละอย่างเนาะนี่ได้หลายอยู่เด้ โอเคจ้าเพื่อน เดี๋ยว ไปเด็ดเอาตรงนั้นก่อน นี่ บรรยากาศดีดี นี่ เอาตัวนี้แต่ระวังตำแยจ้ะ ตำแยตอดไปแล้วหนึ่งดอก นี่ แต่ก็ทน เดี๋ยวไปตัดกระบาลเอานี่ โอ้โห ขออภัยด้วยกล่องมันสั่น เอาไปแค่นี้ก่อนเพราะว่า เราก็ไม่ค่อยกินทนิดเท่าไร เพิ่งจะหัดลองกินดูจ้ะนี่ โอ้ยอ้ว นมผักบุ้งฝรั่ง โอ้ย ยาวเป็นเป็นป่าเลย โอเค เอาตัวนี้ก่อน เพราะว่า เราก็เพิ่งจะหัดกินเนาะ มันกินได้เพื่อนๆแต่ว่า เราต้องกินแต่น้อยดูก่อน มันแพ้เนาะคนเราแพ้ โอ้โห โอเคจ้ะเพื่อน ประมาณในคลิปนี่เนาะนี่ก็ ปลา น้ำมันเนาะ เนี่ย เรือบนซาน นู่นรถจอดอยู่ โอเคจ้าเพื่อนๆบรรยากาศวันนี้ สี่ห้าโมงเย็นแล้วจ้ะค่ำละ โอ้คุ้มคุ้ม คุ้มจะคุ้ม โอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน่อยจ้าพามาเก็บ ผักบุ้งฝรั่ง ยอดสวยๆยังไงเพื่อนๆก็ไปศึกษาดูก่อนนะคะ ก่อนจะกินเราก็ลอกออกแล้วก็ไปต้มน้ำทิ้งเนาะค่ะ แล้วก็แกงส้มก็ได้แซ่บจ้ะ มันออกรสเปรี้ยวแต่ว่าพอแกงเสร็จต้มสุกแล้วมันจะไม่มีรสเปรี้ยวเลยจ้ะ โอเคจ้า ลาไปบรรยากาศสวยๆเนาะค่ะนู่น เจอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปแล้ว